Let it, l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 et it bang.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ ราคาไม่ถึง สามแสนนะฮะ เป็นรถราคาประหยัดนะฮะอ่าสำหรับอ่าตัวนี้นะครับ Vios นะครับ Vios อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะอ่าเป็น Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ นี่เลยนะฮะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นปี สิบสอง นะฮะอ่าสีเทาดำนะครับ เป็นสีเทาดำปี สิบสอง สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะฮะอ่ากันชนนะครับ ดูสวยๆรูปงามนะครับสำหรับออสสิบสองนะฮะอ่า ออสปี สิบสอง ก็คนนิยมนะครับสำหรับ รถนะฮะราคารถ Vios ตัวนี้นะครับลูกค้าสอบถามมาเยอะมากๆนะครับว่ามีเข้ามาเมื่อไหร่นะรถราคาไม่เกิน สามแสน สองแสน กว่าๆเนี่ยอ่ะค่อนข้างจะชอบกันนะครับและสำหรับคันนี้นะครับก็ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่แต่งแม็กมาแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะฮะเป็นแม็กสี่รูนะครับตัวนี้เป็นแม็กสี่รูยางอะไรนะฮะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมไม่ได้ดูรายละเอียดมาก่อนเลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถเข้ามาใหม่ปุ๊บผมหยิบมารีวิวให้ชมเลยนะฮะ อ่ะผมยังมองไม่เห็นนะครับว่ามันยางปีอะไรนะฮะ อ่าผมเหมือนผมจะหาไม่เจอนะครับว่ายางปีอะไร อ่ะผมข้ามตรงนี้ไปก่อนเลยอ้อนี่ไงยางปียี่สิบเอ็ด นะครับยางเป็นปีอ่าเป็นยางปียี่สิบเอ็ดด้วยเป็นยางใหม่ด้วยนะครับนี่นะครับ ยังมีดอกยางร่องลึกๆให้เห็นอยู่นะครับขนงงขนเงาะนะฮะอ่ะสวยๆเลยได้แม็กเงาๆแบบนี้ด้วยเนาะนะครับในส่วนของเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับนี่นะครับนี่นะครับนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรอยซีลเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆโครงสร้างเดิมๆนะฮะอ่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะในเรื่องของโครงสร้างนะครับของเพชรยนต์เนี่ยเรารับประกันนะครับโครงสร้างเสา เอ บี ซี นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถของทางบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อเลยในส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวดูของอ่า พยายามจะให้ดูในตัวของอ่า body ของรถรอบๆนะครับว่ามันสวยงามจริงๆนะครับสำหรับ Vios ปี สองพันสิบสอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวนี้นะฮะแต่งมารอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตหน้าหลังนะครับสเกิร์ตข้างและมีสปอยเลอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับอ่ะแม็กก็มีสปอยเลอร์ก็มีจบๆนะฮะซื้อไปจบๆเลยนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่งให้ครบแล้วไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วมาถึง จัดไฟแนนซ์ ผ่านจบขับรถกลับบ้านนะครับ กับราคารถเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจบๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแม็กก็ลงมาให้เรียบร้อยหมดแล้วอะไรอ่า จบมากๆนะครับสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถเก๋งนะฮะราคาประหยัดไว้ใช้งานนะรถเก๋งราคาถูกๆอ่ะคันนี้ตอบโจทย์นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะอ่าไฟเบรกดวงที่สามนะฮะที่อ่าสปอยเลอร์นะครับติดมานะฮะใช้งานได้ปกตินะครับทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้กันไปเลยนะฮะเซ็นเซอร์หลังนะครับนี่เซ็นเซอร์ถอยข้างหลังนะครับ มีมาให้นะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับในรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะอ่านะครับ ดูล้อแม็กสวยๆนะฮะงามนะครับงามหยดย้อย ผมบอกเลยนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะมือเปิดเป็นแบบอ่ามือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่สำหรับการถลอกเนี่ยเป็นโครเมียมเนาะนี่การถลอกนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะครับกระจกเดิมแท้ศูนย์ทุกบานนะฮะกระจกเดิมแท้ศูนย์ทุกบานเลยโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูในต่ออ่ากันต่อในส่วนของภายในตัวรถนะครับภายในตัวรถเนี่ยดูนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับตัวรถเนี่ยเราเพิ่งรถเพิ่งเข้ามานะเราเรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับอ่ะรถเข้ามาเดิมๆสวยๆแบบนี้ให้ดูรถสดๆกันแบบนี้เลยนะครับว่ารถไม่ได้เป็นอะไรมานะครับรถของเพชรยนต์ทุกคันนะฮะเรานำเข้ามาเนี่ยรถเกรด เอ นะครับอ่ะกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้าแบบนี้นะครับอ่ะตรงนี้มีรูเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะฮะอ่ะคอนโซลคอนโซลสภาพสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาด เบาะผ้าเนี่ยเป็นอ่าเบาะอ่าสำหรับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าอ่าสีดำนะครับ พูดจะลิ้นพันกันแล้วนะฮะอ่านี่นะครับเบาะผ้าสีดำสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยนะครับนี่สมบูรณ์มากๆในส่วนของภายในตัวรถนะฮะพวงมาลัยสามก้านนะครับอ่าพวงมาลัยสามก้านนะฮะก็ เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับอ่าพวงมาลัยเดิมๆนะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะมีรอยการใช้งานบ้างตามสภาพนะครับของพวงมาลัยเนาะอ่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับในตัวของพวงมาลัยด้านในตัวรถนะฮะเครื่องเสียงนะครับ ซี ดี นะฮะ เอฟ เอ็ม นะ เอ เอ็ม นะครับได้หมดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อัคนะฮะเรามีรูเสียบให้นะครับสำหรับอัคนะครับโอเคนะฮะระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ อ่าเป็นแอร์ manual ปกตินะครับเป็นแอร์ปกติแอร์ธรรมดานะฮะอ่าปรับสี่ระดับนะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะฮะเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้สำหรับ Vios สองพันสิบสอง คันนี้นะครับโครงสร้างอื่นๆในตัวรถเนี่ยเดิมๆแน่นอนนะครับสวยๆเบาะหลังนะฮะดูเบาะหลังอ่าเดิมๆเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังดีกว่านะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าไมล์คันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูมาเหมือนกันนะครับไปดูกัน เปิดมาแอร์เย็นเชียบนะครับ อืมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับดูนะฮะอ่ะตัวไมล์นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันโลนะครับไมล์นะฮะหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันโลแต่แอร์นี่ผมบอกได้เลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะสุดยอดนะครับผมต้องเบาแอร์เลยนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับอ่าแอร์นะอ่าสำหรับเครื่องยนต์นะครับก็สตาร์ทชึ่งติดเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของ เบาะนั่งด้านหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกันที่ตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับอ่ะรถเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะไปล้างมาข้างนอกนิดหน่อยนะครับล้างปัดเงาอ่าขัดทรงขัดสีมานะครับแค่นั้นเองนะฮะแต่แต่ที่เหลือนี่เรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับรถมันมาสวยๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับเบาะเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ นะฮะเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะหลังคงหลังคานะครับอ่ามีรอยเจิมเข้ามานิดนึงนะครับตรงนี้อ่ามีรอยเจิมเข้ามานะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนที่เหลือสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดแน่นอนนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องว่าสวย สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอ่านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็มาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องนะครับอ่าสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็น วี วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์ Vios นะครับ วี วี ที ไอ โครงสร้างของรถนี่นะครับเดิมๆดูฝากระโปรงนะครับหัวน็อตไม่เคยถูกไขฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์มอกยังติดอยู่ครบนะครับตาปั๊มโตโยต้าติดอยู่นะฮะอ่าฝากระโปรงแท้แน่นอนซีลเล็บจิกยังเข้าอยู่นะครับอ่านะครับฝากระโปรงไม่เคยถูกถอดมานะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับโครงสร้างของรถนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คยังอยู่กันให้กลมกลมคมกริบกริบแบบนี้เลยนะฮะ อ่านะครับ ย้อนแสงไหมครับเหมือนเหมือนจะมองย้อนแสงนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับแต่โครงสร้างรถนี่เดิมๆนะครับดูนะฮะ แก้มขวาแก้มซ้ายนะครับอ่าด้านหน้านะครับให้ดูนะฮะ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับก็ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมงน้ำมันของเหลวนะครับสวยสดสมบูรณ์เลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับแดดเริ่มมานะฮะมันก็จะย้อนแสงนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับตัวรถคันนี้ก็ฝากไว้กันเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวิ่งไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับอ่ะสวยๆแต่งมารอบคันเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตหน้านะครับข้างแล้วก็หลังนะฮะติดไม้ครบหมดแม็กก็ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะฮะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมนำมารีวิวให้ชมทุกวันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ